ไว้คันแน่
ขันแน่
โอ้ยโอ้ยคนนำกันไปเอา กันตรึมชุดต่อไปนี่ พี่กุลขวัญเมืองเอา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 
โอ้ยมีเรื่องกันแล้ว
ไว้ไว้ไว้ตีกันแล้วเอาเอาตีกันเอาเอากันแล้วไว้ไว้ไว้ มักนาญาติเอาเก้าอี้บุ้ยไปไปแม่ไปหามเขาแม่ละนั่น เอาหุ่นเหมือนละบัดเอาเศร้าเศร้านะ ไอ้บังกันหนาอย่างนี้ไปตีกันได้กัน บอกให้เศร้าเศร้าสิห้วย เอ๊ห้ามบ่จักฟังเลยเอ้าใส่ละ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 เฮ้ยเอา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 มือตาไปเอาเอาเอาคุณแสงไฟแสงไฟเบิ่งไว้มือตากว้างๆไว้อย่าดมบ่เอาดมดมดมโอ้ยมันมาอีกแล้วเบิ่งเบิ่งจะปะทะไว้จะปะทะไว้มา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 อีกแล้วเบิ่งเด้อมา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  มามามาเอา เฮ้ย ฮะ
นักเลงจริงใส่เก้าอี้ตีบ่
โอ้ย
เขาตีมองได้
กะงอนต้อแล้ว
โอ้โถดังสีก ดังสีก
ดังสีก
ถูกต้อง
เป็นลม
โอ้อย่าเฝ้าไปล่มไปไปโรงพยาบาล
ไหว อับพาดฝรั่ง ก็ทำงานหนักแถวนอบาทนี่โอ้ยเอาไปลูกปาดท้อเอานิ่งหน่องมันคือเก่งแท้ โอ้ย โอ้ย อันนี้หน่องคนเดียวมันคือคักแต่เราคือเก่งถีนัง
นักมวยเก่าค่ะ
อันนี้หน่องนักมวยเก่าบ่โอ้ยสะพอเก่งดอกซื้อไว้จังไหนคือนักมวย
ค่ะ ลมหนาวสอแดนใช่ค่ะ
ลมหนาวสอแดนชัยโอ้โศกเก่งบ่
เก่งค่ะคันย่ำหนาว
โอ้กันลมหนาวพัดมาเก่งขันย่ำฝนเด้
แพ้ตลอดค่ะ
เว้ยเออแม่นล่ะรุ่นร้อยห้าปอนด์ไม่ให้สูได้นี่เหยียบใส่นี่ทีละสามทีละสามพอขวาไปสั่น
โอ้ยเศร้าเนี่ยสมิงเหลี่ยม
คือศอกเพิ่นเผาเพิ่น เนี่ยไปการบรรยายให้เพิ่นทราบ
มันได้ซุ่มสี่ซุ่มหา
โอ้ย
บ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลัง
คอยอธิบายว่าหมายถึงว่าขันขันน้ำฝนนี่จังบ่ค่อยเก่งสันได้เยอะนี่
เออ
ขันล่มมานี่จังค่อยเก่งค่อยบอกเพิ่นนะนะ ขัน
โอ้มัน
นั่นแหละเอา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 เบิ่ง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 ดึงไว้อีนั่งดึงไว้ใหญ่ไม่ออกมาเอาไว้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 ไผห้ามก็บ่ฟังบ่ไว้สินมึงโดดไปเอาสินทักวันอย่าไปหุ่นซาเบิ่งกูเอาเองให้กูเอาเองเอาสินมึงไปแล้วได้ไปยุ่งเขายังเลยเนี่ยไปจริงเขา
มา
ยัง
มันอยู่ไส
ไผล่ะ
เก้าอี้อยู่ไส
ไว้นั่นเนี่ยเก้าอี้เจ้า โอ้ยก็นึกว่าสิมาตีเขา
อยู่นี่ก็มาปาก
โอ้ย ไว้ โอ้ยนึกว่าสิมาตีเขา เอาเก้าอี้ก็บ่บอก
โอ้ยกูอดได้บ่เนาะ
ไม่เอา
มันเป็นตะอดอยู่ติเหรอ
บ่โอ้ยเหมือนมันให้เดียวกันดอกเอา
ยายกูเปิดตำราเก่ามาใส่นะ
เออเออ เอามันเฒ่ามันแก่แล้วใจเย็นๆไป
นับหนึ่งมันตั้ง
โอ้ยเอานะเดี๋ยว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  อันอัน
ขั้นเฮาเห็ดหยังลงไปเดี๋ยวหาว่าเฮา
เออ
รังแกเด็กหน่อย
เขาเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะ
นั่นแหละที่คำว่าเฮาอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเป็นยี่เสีย
เออ เออ
อดไว้เอา
มันได้ท่าแล้วมันเหิมเกิมที่ขนบจอลง
เออ
อด พุทโธอดธัมโมอดสังโฆอด
โอ้ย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 
เจ้าสิเสียข่อยบ่
ฮะ
คันมันบ่ถามหาเก้าอี้คำเดียวซะละ
โอ้เจ้าตีเลยบ่ดึงหัน
เหี่ยวแตกเลยแล้วข่อย
ว้ายจะต้องคุยนึงไว้มันเจ้าเก่ง
อดเหี่ยวซะสนะ
จะยืนยังบ่ทันอยู่อยู่ยังสินำมาถามหาอยู่อีก
บ่อันถามซื่อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นใส่หรือกำปั้นขวาตีเขาหนึ่งหันปากแตกดังเสกนั่น
เขาตีกันเองตัว
เอ้ยปฏิเสธคือหลายกว่าเห็นเจ้าแลนเขาไปตีเขา
งั้นข่อยว่าเถียงดอกข่อยเลยเป็นคนแล่นเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันสิ
เอ้าเขาล็อกข่อยไว้จังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ไผหรอก
เอาบักจ้อยแล้วบักดังซีกแล้ว
โอ้ล็อกแขนจะไว้
เออตีได้ดิ
ห่วยแม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้แล้วเว้ย
มองใหญ่บ่หนายันจังไดก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลย
อืม
สมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ
เออเออ
คันข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสามารถสิได้กินซ้ำกำปั้น
แม่นเจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
อืมพอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้าลบรถ
แยกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังนั่น
เออ เออเออเออ
บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่จังเดียว
อืม แม่นแล้วตีบ่ได้ดอกคนหลอกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกสิมาฟาดข่อยอีกก็เลี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
จ้อย บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกอยู่ตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข้อยก็นึกว่าแม่นเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกจังไหนเจ้าน่ะข่อยคนผู้เดียวสิไปลุ่มเขาจังไหนเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
เฮ้ยเว้าเดี๋ยวนี้อันอันสี่คนลุ่มเจ้าที่สนี่
อืม
แน่เจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยซื้อดอก <laughs> คันมันผู้อื่นมีหม่องนี้บ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้สัน
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโว้ย
คือ โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
อืมแต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
โอ้ย เสียงบ่หลวงปู่แล้วบ่สบายบ่สบายหอดเสียง แล้วเป็นหยังจึงบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอ้าไปลงถนนเห็นหยัง
ลบมอเตอร์ไซค์
เอาแต่ใส่เป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์ลบสามล้อ
สามล้อเป็นหยัง
สามล้อลบหลุม
เอาหลุมเป็นหยัง
หลุมคือที่มันเป็นหมองวะ
เป็นมาเอา
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว
เออ เออ
ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดสิไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นแต่ไงทวนแล้วเว้ย
อืม
คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
เอออันมีไผฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
เนี่ยคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับถ้าว่า
อ๋อสายลัดนี่ไว้นี่ซอยบ่
เออเออถ้าว่าบ่ใส่นี่ที่ฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ
โอ
ข้นาดเขาเจ้าสิประกาศให้ใส่เป็นทางการเด้อ
โอ้เซฟชีวิตไว้ได้เนาะ
เออเซฟได้ผมธรรมดา
โอ้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเก๋งนี่ต้อง
อย่าลืมเออสายรัดนิรภัยแต่จักรยานก็ต้องใส่เอื้อนปลอดภัย
ใส่สายรัด อืม อืม จะมีว่า
จัง
สิยานสิไปใส่ใส่
เอาก็ใส่ท้ายมันนี่เด้เอาของตั้งไว้ท้ายเราสายหัดมันบ่ใส่หัดรถเซ่ซื้อมันก็ตกเลยของนั่นโอ้ อ่าจีเอ้ยรอบคอบรอบคอบ แต่ลิงนั่งถ่ายจักรยานเขายังสู่ผูข้อมันใส่ท้ายตัวเลยนะแม่
อ๋อ อื ม
ต้องคิดอย่างนั้นที
โอ้แล้วหลวงปู่เป็นยังไงบัดนี้
หลวงปู่ก็เป็นไหนได้ล่ะพอรถเท่าติ่งนิ่งเสยแล้วก็นั่งย่องย่อคีบกยาแนนติ๊กเลย
เออ
ไทยบ้านหุ่มบึ้มเลยแต่หลวงปู่เป็นยังไงโอ้ยกูไม่เป็นอะไรหรอกละวะ
เออ เออกูไม่เป็นไรหรอก
มันล่องของกูอ่ะ
เออ
มาต้องมาห่วงกูหรอกเอารถไปซ่อมซุปมาต้องมาซ่อมกูหรอกละวะ
นี่โอ้หลวงปู่เป็นอย่างเลยเอ๊ะแต่ข่อยเห็นลูกศิษย์ลูกหาเฝ้าเอาหลวงปู่เขาโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าเราบ่สำบาย
โอ้เสียงเป็นยังไง โอ
ตั้งหัวมันตกก็นอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆก็เจ็บดอก
้ อืมบ่มีร่างสังหรณ์บอกเหตุบอกว่าสิเจ็บ
หามหาล่างมันก็มีมาตั้งแต่ไกลเจ้าของด่าเจ้าของพุ่นละ
เอาบ่ทันได้แต่งเสียขอบบ่ตะพุ่น
บ่แล้วเขาก็ย่านคนหูเนาะก็ปิดบังมาเท่าซุมือนี่เลยล่ะ
อ๋อปิดบังมันก็เศร้าได้แล้วล่ะไป
ตั้งหัวมันตกคนนอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆมันก็เจ็บดอก
อืม เออ
จริงได้มันสิเกิดมันก็ย่อมเกิดหลีกบ่ม่อมก็มวิดขอกันกินแล้วก็นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่ล่ะ
เออ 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 แม่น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 เออคันคือแต่จังสันก็ดีแนวน้องแนวนุ่งเนาะเอ๊ะความจริงเจ้าหน้าสิไปแจ้งความได้เอา
แจ้งยัง
เอามันทำลายร่างกายเฮาจนปากโปเขาสี่คนลุ่มทำลาย
แจ้งเอายังแจ้งเอายังล่ะ
เอ้าเฮาก็ได้ค่ายาตัว
ได้ค่ายาได้เงิน
เออได้เงินเดียว
ทนายผลเป็นผู้ได้เงิน
ฮะ
ทนายผล
ทนายจะได้ผู้เจ็บตัวใด
หาว่ามันสิได้เงินไปใส่ มีแต่มันที่สิมาเอาเงินน้ำข่อยไปใส่ให้ข่อย
เอา
น้องข่อยมันบ่มีเงินจักคนเลยนั่น แต่ย่ำที่ให้เอื้อมกินมันสิเฮ็ดหยังจักเทื่อเดี๋ยวเวลากินข้าวถือถ้วยมันได้หยังกินตัวนี่จังเฮ็ดหยัง
เอา
ติดหนี้ติดสินก็มีแต่ข่อยจะนำไปใส่มันขึ้นเฮือนพยาบาลจะว่าจักเที่ยวก็ข่อยนี่ตัว
ห่วย
ก็กำหัวมันหยัง
อ๋อมาถือถ้วยมาเลยว่าคำมาแรกมา
อืม
เขาก็บ่หนึ่ง
บ่
คำมาถือกองมาเลย
อืมดีตัวมันบ่บอกข่อยไปล่างให้ได้เด้อข่อยตั้งไว้นอกซ่านมันว่า
เนี่ยถ้าเขาว่าเขาบ่ได้หนึ่งเด้
เขาบ่หนึ่งว่าสิตายยังอยู่เขารอกก็เรียกแต่บ่จักหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ทาผู้ทาคนพูดมันว่า
เฮาท่านว่าให้เอาเลยยัง
บ่แล้ว ทั้งเจ้าหนึ่งกินไม่เลยเจ้าข่อยเอาหมดแล้วล่ะซุ่มอยู่นี่มันว่า
ห่วย
เบิ่งตี
คันเฮาไปฟ้องนี่ศาลสั่งปรับนั่นก็มาเอาเงินเฮานี่บ่ไปเสีย
เอาเงินเฮาไปเสียอีก
โดนมาแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นที่ซั่นนี่
เมื่อว่าแต่เหม็นเราคืนอืดปุ่น
ไปสัตว์ไปสัตว์ไปไปใส่ยาเองซะไปไปไปเอาเนี่ย
ตั้งหอมได้
ห่วย คือบ่ไป
มันสิบ่ดักอยู่หันติ
ไหวบ่ดักดอกข่อยได้ยินเขาว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
บ่เสียหัวดอกเพื่อความปลอดภัยไปทั้งพี่ดีกว่า
บ่ไปตั้งพี่บอกแล้วไปเอา เนี่ยทั้งนี้ก็บ่ไปอีก
โอ้มันสี่คนผลตัวอะไรแม่
สี่เขาก็บ่อยู่ดอก
พอบ่เอาจังสี่ซะ
เอาจังไหน
อยู่น้ำกันนี่ละมั้ง
เอาข่อยบ่อยู่ได้ข่อยประกาศให้เขาห้องเพลงแล้วข่อยสิไป
นั่นพอดีตัวมองนั่นละมองคอยติตัดสินใจไปโอ้ยว่าใจตรงกันแต่
ว้ายข่อยบ่ให้จะไปนำเลย
เป็นบ้าที่ ยังสมัยเป็นคนจังสี่ใจแคบเพราะเรา ที่มาปล่อยคอยผู้เดียวก็ได้ลงเรือลำเดียวก็แล้วเพิ่งผ้าสายกันน้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งฟ้าที่ปล่อยคนทีมยังไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนเอากันขึ้นเมื่อบ้านใดอยู่คนเดียวกับหัวเดียวกับเทียมรีบยาทิมยาปากัน
โอ้ยก็สร้างแล้วหมูไปเอาความเจ็บความปวดมาให้ก็สิไปเจ็บไปปวดน้ำหมูสะบอ
เอาบ่เบิ่งกันย่ำเจ็บเปลี่ยนอุ่นสิเบิ่งยังไงสิถามข้าวข่อยแต่ย่ำข่อยถือเลขบ่
เออข่อยก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้ยสิบ่ไข่จักเดียวบ่เนาะคนมันคือสิโพดตะบ่ล่ะ
เรื่องหยังข่อยสิไปน้ำเจอกข่อยก็อยากถึงลูกหลงตัว
มันสิถือได้จังได๋ข่อยอยู่กลางเพีย
ไว้ อยู่กลางแล้วข่อยเป้งก่อนเลย
บ่ไปหยังนอกซุมมีกันนอกให้เพิ่งนะ
เพิ่งกันบ่ได้แนวนี้ไผใส่ผู้นั้นปลอดภัย
ยังอีก เอา
ต้องใส่ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย
เอาอีกแล้วบาดนี่
เอ้าเพิ่นสิเพิ่นสิบอกบอก
บ่ได้ซื้อถึงได้ซุ่มอยู่บ้านบ่ไปใส่มาใส่ที่สัน
อืม
คอยแห้งมันคนไปหันมานี่อยู่ตายเลยแล้วกูบัด
จะบ่ได้ใส่เบิดหมวกกันนอกก็ได้
บ่มีแล้ว
มาหิมหาเด้อสั่น
กูตายกูตาย
เอาเนี่ย
ไอ้บ่คิดจะเปลี่ยนใบไม้ในติ
เอ้ายังไปกวดน้ำโมอยู่
มันมันมันเก่าแล้วล่ะนี่
เออ
ข่อยเงินหน่อย <laughs> สายหัดข้างมันบ่ดีข่อยสิไปซ้อมใส่เอาหรอก
เอาเลยเด้อบาดนี้
ให้ขายข่อยซะ
อย่าเป็นบ้าอะไร
มักแท้
มันมันมันเบอร์เดียวกันบ่เบิ่งดูมันใส่หัวข่อยได้บ่ถอดบ่
อย่าเป็นบ้าอย่าเป็นบ้า
เฮ้ย ขี่ที่หอดหมวกไรนั่น
ห้าขวบมึง
ยัง
มันบ่เป็นหัวกันหรอก
เจ้าใส่อยู่นี่แหม
โอ้ยหัวคนตัวนี้
หัวจะได้แต่ว่าคือหมวกก็ดอกก็เดี๋ยวแต่บ้าง
มันเป็นหัวธรรมดานี่ล่ะ
หัวยังเนาะ
หัวล้าน
คือไหว
โอ้แม่นี่เลยห้อยยุ่งกัดเขาอยู่
อ๋อ ไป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 หันไปหันคอยจะก็ห้องเพ่งเออไปสักแน่แน่แน่เอาพอไปอีกล่ะ
เออ
เอาเอาไม่อย่างน้อยนี่
ตาได้ตาได้
ตาได้ตาไล่
โอ้ยตาได้
ตาไล่
บินบินบิน
วิน
บินบิน
โอ้ยถือตีหน่อยเดียวนึงว่าเพี้ยนเลยดอเป็นหลอแล้วบัดนี้
ไป ไปไปบ่ไรไปบ่ไร
ไปไปบ่ได้จะมานั่งอย่างอยู่นี่แล้วฮะนี่
เอา เราวินวินเราสิเป็นนางหยังหันฮะเนี่ย
โอ้ยมันบินอยู่นี่ก็สิเป็นนั่งอยู่พัทยาพุ่นติพอ
โอ้ เขาสิห้องเพลงได้บัดนี้
ห้องห้องไปที่ละบ่ได้เกี่ยวกับเด็กกับผู้วินน่ะโอ้
บอกเกี่ยวจังไหนเขาสิเต้นนำแม่
เต้นก็เต้นไปสิ
เอาก็เต้นจังได๋เขาก็สิเต้นหันแม่
ยังสมาธิจอจงเต้นแต่มองคอยนั่งก็เราก็เรียกแหละ
โอ้มันทีของเขา
มาจองไว้มือหึงเลยเนี่ย โอ้ย
จะว่าจังได๋รู้เว้ยนิ่มก็ได้ อดลุกหนีอะนะแม่งเว้ย
เป็นบ้าที่จังจะมาไล่คนป่วยง่ายมองเลยเนี่ย
ปากโป้เท่านี้ก็สิเอิ้นคนป่วยจะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบัดเจ้าของเลยเนาะผมมันมีพ่อเส้นทำเป็นมีรังแค่
โอ้ย
เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นรังแค่เลยเลย
ไม่หยังสั่น
ขี้กากจริงที่เรา
ว้าย
มันเป็นหยังมาจังสอบมาหยุ่งแต่หัวกูที่นอคนเนาะ
สามเส้นหนึ่งเสียวมาหยุ่งหัน
คอยว่าไปซะนะเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอ้ยวินวินวิน
วินโอ้ย
โอ้ยดูกดานนี่ก็บ่มาเมืองมาแด้
ลูกหลาน
ดูกดาน
มีลูกหลานอยู่บ่
โอ้ยก็มีลูกเต็มบ้านดานเต็มเมี่ยงอะเนาะ
ไผเรา
มังวินโด
วินโล
วินโด
มันไปใส่ล่ะ
ดูกลุงบดินมหาเด่นในรถ
ฮะซื้อรถซะบ่
เอลฟอเอลแม่ซื้อรถ
มันคือมีเงิน
ขายกล้วยรอน
ขายจักตัว
ขายกล้วยรอนสองโสจังพ่อออกไปออกรถ
เออ
ไปไปพูดเลี้ยวออก จะได้ไปหาซื้อดุนแดก
ไม่
ซื้อรถซื้อดุนแดกแดนอยู่หลีหอดทางเดียวดอดุด
เอา
ด้องท่องด้อง
เออ
ดากจังไรกับบ่ขึ้นดากตัวใดแห่งใดด้องเด็ก
เออ
ลิ้นตัวใดแห่งใดด้องเด็กเด็กด้องเด็กด้อง
เออ
เกียร์ขี้ตมออกดอก ดดสิบดอกมาดากดากดากไปแล้วว่าขาดปุด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ไปหลากอีท่าไหนจังพ่อรถขาดวะ
พวกขาดได้แดดดดมันดุนแดกอะ โอ้ยวิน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 
ว้ายมันเป็นหยังอีก
เออเออโอ้ยวินไหนวินไหนมันมาเป็นดาดอก
โอ้ย โอ้ยเป็นละดอก
เออ บ่ไหวบ่ไหววินไหนวินไหน ป่านนั้นเป็นก้าวอยากไล่ลูกอยากไล่เมีย
อ๋อ อ๋อได้รถไปจากได้เมีย
เอายังว่า ยังว่า
ทำเป็นนางดด
เออ
ยังว่าพื้นหลานต่ออีกเยอะ
นาง นางดดเดาะบ้านแล้วก็ทำเป็นเดียวแด้ผู้ผู้แถวผู้สาวมักผู้เล็บคนล่ะ
มักสาว มักใส
มักคนอำเภอเลด
อำเภอเลดอยู่ใส
เอาอำเภอเลดอุลมนะ
มักสาวบ้านไหน
ออกไปทั้งกันทะดักน่าจะดอกจะดวยบ้านบายดื่มทั้งทั้งเดียวอยู่ดอกบัดนะเขาเขียนไว้เดียวอันตาได้นะ
บ้าน บ้านไหน อ๋อ
บอกว่าคนบ้าดิ้นน้ำกันมันจังค่อยฮักกันดนมันอยู่ใกล้กันไปหามาสู่กันง่าย
ว่าดิน
อืม
คนไหน
นั่งสามดอคำทะพานไปหัน
โว้ยน้ำท่วมนะเด้
น้ำท่วมเขากระด้งเดียเจ
ลงเดียเพื่อลมแล้ว
เดียดมกระด้อยตัว
ร้อยไปใส่
ด้อยขึ้นตะพังตะดาดบ้าดิน
ไปยัง
ดอหาได้อยู่ได้กินจะมักดาบบ่
ดาบยัง
คอยมักดาบ
ไม่ดาบยัง
ดาบปลาลุก
เออ
ดาบแข็งแข็งจะไปดาบเดียวดาบแข็งแข็งกินข้าวปลากระโลนน้ำปลากระโลนน้ำจะไปดวกเดี๋ยวมันผาด
เฮ้ยไผเขาบาปเป็นลวกเลย
โอ้ย
กินกินกินก็พักใส่ปลาไดกระแสบ
ลวกยังสั่น
ดวกพักกะเหลาโอ้ยบิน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 
เออ ว้ายวิ่นดูแท้
โอ้ยมันมาตาดอกสองโอ้
โอ้ยสวยมาเอาพอล่วงสูไปเลยนะ
โอ้ย
เอากูกินข้าวแล้วข้าวบ่น้ำเล่าเขาสิห้องเพ่งเขาบ่ได้ห้องมาเอาไปแน่สู
เดี๋ยวใจเด็กอกสิเพศแตกแดง
แตกแรงยังเขามาเอาหรอ
แตกแดงหนังบอหอห่มพันชันแดงแต่หล่น
พูดล่ะ
โอ้ย
แดงแต่หล่นนางอ้อย
ไปก่อนอยู่
ห่วยพ่อดวง
ฮะ
มานางเด่นหนังอูนี่
บิน
ปิ้นก็เบาได้เถี่ย
บ่เบาได้ดอกเบา หน่อยๆ
ขั้นเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาจนได้ดัวได้ดวง
บ่ได้ บ่ได้เบาธรรมดาธรรมดา
เออ
อย่าดวดได้ได้
มันมาแม่นดวดได้
ดูก็เด้ว
โอ้ยอยากเด้วอยู่มันหมดเด้วให้อย่าดากอย่าดาก
ด่ากันเป็นยัง
โอ้ยกูว่าสั่งอีแดมแต่
อ๋ออีแหลมบ่นี่
ดากกะโหลกกะเลียวมันสิดุด
เออ
เนื้อทำเป็นดอแดะได้
มันมาแม่นดอแดะเด้แดม
อ๋ออีแหลม
ว่าสักกิลีกิลีปานนั้นอยากไล่ผัว
อ๋อมักเบาอยู่บ่
อุ้ยเมื่อเท่านั้น
เออ
อำทำผู้บ่าวคนสีสี
<laughs>
โอ้
สีเหลียวกันนำทำ
เออเออแหลมคือกัน
เห็นหลานเคยแล้วบ่
สีสีแดงสีแดง
เออ
แดงมักบาสีชมพู
เออ
แต่มันถือคือกันกันแต่งงานไปกันได้ลูกลูกตกดังใต้กระวองหา
เออ
มันมืด
เออ
มันคึมไล่ได้ไล่สีเหลียวกันก็โคตรมืด ลูกเคี้ยขาละว่าเป็นแมวยันห้องแอ๊กมัน
ไอ้แล้วนี่นะมักเบา
มัน
โอ้ลูกหลานหมดเถอะ
มันตั้ง มันตั้งเว้ากีรีซื่อๆหรอก
เออที่จริง
ที่จริงมันหลีอยู่
ดีบ่
อืมอีแดมอีแดมอีดอด
ที่ดีบ่ ไอ้หนอ
ดูกใหญ่ด้วย
เออเดือยไหน
ด้วยลิดนะ
ลิดไหน
เอ้าลิดเป่าแทกน้ำห้อง
ใช่เหรอ
มามา
ไปยังบ่มา
ขึ้นรถประทันมู
ไปยังบ่ท่าน
เพิ่นไปดีสูบยาที่ด่ะ
เออ
สูบยาสูบบุดีอ่ะเขาไว้สูบบุดีอ่ะ
เออ
เพิ่นไปดอยดีสูบอยู่ดังปั๊มน้ำมันรถเขาแดนออกแดนขึ้นรถประทันไอ้ขาเด็กไปก้อนอาดา
เออ
เจ้าเดียว จะอยู่จังไรวะ
เออ
จังแต่อยู่เลยกินแนวไรก็บ่ดูเนาะแดมเนาะมันลี่หลีตะ
เออ
ยามมื้อเช้ามันพาออกกำดัง
เออ
แดนอยู่รถสนามโรงเรียนออกกำดังเด่นกีด้านะเว้ย
โอ้โอ้
คอยดมมันบ่ให้ดุกเลยเดี๋ยวมันดากแดนเลย
โอ้
ดากดากจนจะว่าขาคอยเดิน
โอ้ย
เดียดไดดิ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 ด
โอ้
เนาะแดม เสียงเปิดประตูปอกแรกมาโอ้ยแม่นไม่ดีวะเนาะนี่เนาะ
จะได้แต่งหาหมื่น
สองพันหา
โอ้
ข่อยว่ามีเปลี่ยนแปลงดอกข่อยจังได้กะจังสั้นโลกความเบาข่อย
ลุงหนวด
สุดยอดแล้วเงินถึงเท่านั้น
หุ่นได้ไหม หุ่นได้ไหมมาตกลงแห้งแท้
จอยมันเป็นหุ่นตก
มันยังตกสัน
เพ่งมีราคาได้ออกเงินสดใส่แค่สองพันหา
สิว่าจังได้ก็คือ
เออ
ก็เจ้าลิตนศาสตร์ซื่อๆดอก
เออ
ให้เขาสมหวังคักๆว่านะ
เออเออ
ดีใจ
ดีใจเดียว
กลับขึ้นมาหอดบ้านเจ้าของดึกดื่นเที่ยงคืนไก่เขามีตัวเดียวนอนฟักไข่อยู่ในห้างเขายังไปปลุกมันมาต้มสู้หมูกินไหม
อ๋อดีใจหลายแล้วมันมาให้ต้มบ่เหรอ
มันสิมาให้พอต้มอยู่ที่มันดาซ้ำ
ด่ามาจากไหน
นั่นมันนอนหลับๆอยู่เนาะ
เออ
ไปโจมเอื้อกมันหนึ่งก็โดดลงห้าง
เออ เออ
บักบักบักห้า
เออ ไอ้
หวย
บักบักบักห้า
ไอ้
พวกมึงสิมาด่ากูที่คอนฟาดซะแล้วกลางคืนห้างด่าแห้งบักบักห้า
ไว้ บัก
บักบักห้าโอ้ยข่อยจะอายไปสั่นไก่เจ้าของด่าเจ้าของโอ้ย
แล้วไม่ได้ต้มให้หมูกินสับ เสื้อสิได้เกิดเป็นของคอยไปอีหลาพอมึง
ลำบากลำบากลำบาก
ที่เดียวโอ้ยนักฉันลูกไม่น้อย
น้อย
พ่อซื้อหยังไรล่ะ
ชื่อพลอยชัดค่ะ
คอยชัดอ๋อ
เอา
เอ้าคนอย่างไรบูจักซื้อพอเจ้าของบัตรอ่ะ
ก็ได้ยินแต่ไทบ้านเพิ่นเอิ้นจั่งซี้เนาะ
โอ้ยเขาเจ้าเอิ้นพัดทำคลองกันซื่อๆบอกเขาเจ้ารอดซื้อในบัตรประชาชนมีอยู่น่ะสอนนั่น
อืม ซื้อจริง พ่อบัวสอนติ
เพราะมันบัวสอน
โอ้พอทิศคำสอน
โอ้ย
สอนรามติพ่อ
เออพี่มันจังแมนสอนล่ามเดียว มืออื่นจะเอากางเกงยีนเนาะล่ะเนาะ
เขาย่องเดี๋ยวนี้ก็ซื้อเดี๋ยวนี้ที่
โอ้ยบ่เป็นตะนุ่งดอกเลาะเบิ่งวังแรงมีแต่หัวเขาขาดขาด
เฮ้ย
โอ้ คนอีหยังจังซื้อซ้อนเล่ม
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นนะ
บอกว่าคุ้มไว้คุ้มไว้คนผู้เดียวมันคุ้มบ่ยุ่มหาอย่างสัตว์แตกเท่าต้วนนี่แหม
โอ้ยมาสั่งคุ้มขี่ไล่ปานนั่นเถอะ มันยากมันแค้นแล้วก็ยองข้าวเหนียวดีๆติดงามมือมันยัดเข้าไปน้ำเล็บมันให้มันนั่งแกะอยู่หันน่ะ
สอนเล่มพะนะ
เจ้าว่าแน่เจ้านั่น
อืม
จะเป็นอีหลาจ๋าจวกนอดีอกดีใจลูกสาวพญอง
เดี๋ยว
คอยยังหูสอนลามซื้อดาราวัยรุ่นเขา
เอาคนเฮาซื้อคือกันก็สิผิดอยู่บ่นามสกุลมันคนละอย่างเนี่ย
เขาสอนรามเทพพิทักษ์
ข่อยมันสอนลำนอง
แล้วมันคือกันบ่ได้ฮะนี่
ความรอนี่แหล้วเจ้าสังเกตที่ละโอ้ยถ้ามันรุ่นเดียวกันเขาเอิ้นแฝด
โอ้ยเสียหัก
แหม เขาละพระเอกหนัง
โอ้ยเล่นหนังกับว่าเล่นวังใดนี่ดอกก่อยจะเข้าเป็นวัยรุ่นก่อยก็เล่นมักคือกัน
โอ้หนังสิบหกหนังสามสิบห้าไอ้
หนังหาสิบนี่แล้ว
มันมีดอกหนังห้าสิบ
หนังสติ๊ก
เฮ้ยเอามาย่างหนังกะติก
ยิ่งนกจ้ะ
โอ้
ปัดได้กับปัดนั่นแหละเว้ย
บาดบ่ทนแต่สิปีกนกเลยเนาะ
ยิ่งใบตองควาย ซ้อมมือกันยังว่าบ่ทันได้ไล่ซ้ำในนกนั่นไหม
เอ้า
ดีใจอีหลาจ๋าจวก
แม่นละเว้ยลุงหนวดปะเนี่ย
แม่นหยัง
คนหลายซื้อนี่เท่าตาตีบเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเท่ากับเท่าซื่อๆมึงจะตาตีบเลยบอกงอก
บ่คักใจวะ
สายยาไม่อยู่เลย
อ้าวห่านี่
ปีลุงหนวดพาไปอเมริกาจำได้แล้ว
เออ เออ
บ่จากมาเมืองไทย
นี่น้องนี่นะ
อยากอยู่ซันดิเอโก
เออ
อยู่พุ่นมันสบาย
เอออากาศดี
เออจากโอนสัจจะเป็นคนอเมริกาซื้อฝรั่งเพิ่นตั้งไว้ม้วนม้วน
อืม
นั่งมาหาน้ำสอบวัตถุมองให้
อืมซื้อว่าจังได
มิสเตอร์ลิส
โอ้ลิตเติ้ล
บอ
ลิตยังสัน
ลิสสีดวงทวาร
ป๋า
โอ้ บัดได้แท้ซ้อนเล่มดากออก
ไอ้เอาหนีเนี่ยนะ
เอามันหนี
โอ้ โอ้ยปอบอายหิวพิงเพนเตอร์ไปละบัดนี่ โอ้
เอาหมอหนึ่งซุปหัวมันงัดลงไปหันนะ
โอ้ เออ โอ้
มันจังสิบ่ได้เว้าน้ำเฮา
อ๋อเสียวลูกสาวมาฝากเป็นห้องสบเบาเยอะนี่
เออก็คิดวางท่านละ
อ๋อก็ มาอีนางนี่พอคู่เพ่งเพิ่นมาพอดีไหวเพิ่นบายเพิ่น
เออหวัดดีอีหล่ะแม่นหยังล่ะ
เออ
หลานอยากเป็นนักห้องพ่อ
อ๋ออยากเป็นนักห้อง
เออ
อ้าวเป็นใช่ไหม
ไม่
เอา
จากห้องเพ่งอัดเทปขายเอาเงินซื้อรถเก๋งขี่คือเขาผู้ได้เยอะนี่
โอ้โห อยากอยากอัดเทปพุ่นน่ะ
เออ
เอออัดซะทีละ
เนี่ย
ว่ามันจังไดเยอะนี่
ก็
ห้องบ่ทันเป็นอยากให้เจ้าหัดให้ว่าสันได้เยอะนี่
โอ้ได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 ้
ได้ก็หัดซะตัว
ได้ได้
โอ้ย
เอ๊ะแต่ว่าการหัดห้องเพลงมันต้องใส่เวลาเนี่ย
จักปี
มันบ่เป็นปีปานนั้นดอกเอาจังซี่ซะ
นี่ เอาจังได
มืออื่นจังมาใหม่เนาะ
มือนี่ละมือนี่ละเอาจังซี่
เออมือ เอาจังได
จำเอาหลักสั้นๆ
เออลักเขียนงัวเด้อลักสั้นๆคันลักหัวมันยาวมัน
เอา มันบ่เป็นหลักหัวหลักเจนงัวแนวนั้น
สันยาวตัว
หลักของเพลง
เอาเพ่งก็มีหลักบ่
หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์
มาหลักเกณฑ์
ลักเกณฑ์
ห่วยหลักเกณฑ์เป็นนักเต้นเป็นบ่
เออ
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 นี่ละนักเต้นเนี่ยเป็นผู้ที่หู้จังหวะของเพลงทุกเพลงเลย
อ๋อเพ่งก็มีจังหวะบ่
เออ
ห่วยต้องห้องใส่จังหวะตัว
แมนแมนความเรา
เออ
ไผห้องลงจังหวะถึกจังหวะผู้นั้นมักสิดัง
แมนความเรา อืมอืม
อ๋อ
อืม
อืม
นั่งนั่ง หูจักนกปกบ่
พ่อนกปกเป็นจั่งใด
โอ้ยมันมากินหมักเดียมาให้หัวหน้าเฮาแตกวุ่นๆอยู่นั่นเซี่ยวเซี่ยวอยู่นั่น
เออ เคยเห็นบ่
รู้จักอยู่ค่ะ
เออมึงไปเอาเลยนะเอาตังหุบไปเด้อหุบได้ปั๊บได้มาดกขนออกฟักใส่การกล้วยเจ้าเจ้า
อืม โอ้ยหาขวมึงเอ้ย
โอ้เพิ่นไหนขวดใส่ใบกะเพรา
โอ้ยภาคต้มปวดมันนี่ไหม
เออต้มใส่ขาหน่อยเออ
โอ้ ยพัดไหวหนังนอนเนาะ
ที่อย่างว่านกตัวเดียวน้อยๆต้องมาเฮ็ดหลายอย่างเถอะ
เพราะเป็นหยังหรอกเพราะเป็นกระสายมัน
มันทั้งต้มปอดทั้งขวดทั้งโอ้
โอ้ยเสียงดีตัวไผกิน
นี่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 คอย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 ปล่อยหมูเจ้า
เอาปล่อยให้ยัง
ปล่อยให้ยัง
บอกกันบ่หูเรื่อง
เอาหูตัว
เจ้านายก็ว่าบ่ฮู้เรื่อง
คือนกปกมันเป็นนกที่ห้องเป็นจังหวะปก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 ส้ม่ำเสมอบ่ซ่าบ่ไหว
โอ โอ
ควรเอาหลักการนี่มาเป็นการเพ่ง
้
อ๋อแห่งห้องเพ่งถึก
อืม
แบบ
จังหวะแบบจังหวะนกปกเอา
นกปก
ห้องละ
โชว์เลยแบบจังหวะนกปกเอา
ฮ้องหนูฟังก่อนแหน่
สอนลูกแน่สอนลูกแน่เจ้านั่น
ลงจังหวะที่
เออจังหวะแบบนกปก
วอนลมพัดพา สัญญาเคยฝากใจน้อง วาน บอกทุ่งทอง สองใจลู่ลมรันจวน หวนรักรำพึงเฝ้าคิดถึง เสน่หา จำสิ่ง คำสัญญา ฝากลมพาสู่ใจของนางคิดถึงข้าวรวงอุ่นตัวไม่ห่างคิดถึงแก้มนางอุ่นกลางสายลม
นี่ พอเสียงดีลูกต้องเสียงดี
ต้องได้พอ
คันลูกแล้วอัดเสียงคอยซื้อสองม้วนละเทป
โอ้ให้คอยยืมมวนหนึ่งนี่เด้อ
ใจ ได้รักเธอขอเธอเพียงเจ้าเท่านั้น เคยกระซิบกัน ฟังรอยรักเรียวเคียวคม หวนรักรำพึง เฝ้าคิดถึง อุ่นเรือนผม ยามไหล คลอสายลม บอกเอวกลมฝากลมเว้าวอนมองแสงเดือนนวลกวนใจไว้อ่อน กองแสนเดือนร้อนกองใจให้รวน
ไปนึกออกแล้ว เพ่งนี่ซื้อเพ่งว่าวอนลมเกี่ยวใจ
เออ
วิทยากีฬาแต่ง
นี่
เราห้องอัดเสียงในชุดหมู่บ้านเมียวน้อย
โอ้โอ้โอ้
ขันเราเอามาให้ลูกสาวเราห้องอัดเสียงคอยสิซื้อสามม้วน
โอ้งวดที่สามแม่ก็ยืม
ขอพักดวงฤทัย ฝากปันใจเนื้อนวล ขอรอยรำจวน คำครวญสายใจอาทร วอนปากกาย ผิวคมเนียนแก้วนางน้ำ เฮ้ยเอาละละเมื่อย
แน่คือบ่มีว่านกโปก
โอ้ยมันมาเป็นเพลงนกปก
ห่วย ถ้าฟังนกโปก
หมายถึงจังหวะลงมันลองจะปอกปอกจะลาก
เออ เพลงหยังก็ได้
เอาเพลงยังไงลองลองมึง
แบบจังหวะนกโปกเอาเอาโซ่
นกจ้าเสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจรู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด
เอาละพ่อ
ห่วย
เป็นยังพอ
กูสิเสียบังหก
คือฝักหลาบเนาะ
ห้องเพลงมุนในแง่อยู่จักเฝ้าจักฟังไปยังจังเนียนคุบเขียดนี่ไหม
เออ ห่วย ครูเพลงหยังเขียดสิเฝ้าไปหยัง
ยันคนเห็นนี่แล้วทั้งคุบทั้งเหลียวหน้าเหลียวหลังตัว
เอ้า โอ้ <laughs> ครูเขียด
ร้องเพลงบ่มีพลังเสียงจักหน่อยอัดเสียงมันจะได้เสียอัดได้บ่กินข้าวกินน้ำดิ
เออ
กิน
กินกับหยัง
กับตำบักฮุง
มาเสียงจางแต่ว่าใส่ที่น้ำปลา
ใส่กะทิ
วะ
ไผละผ้าเอ่อกะทิไปใส่ตำมะฮุงบ่นี่สะพอเสียงมาเล่เปเปียดบ่ทั่วทีบทั่วแดน
โอ้
พอผ้าเสียงดีก็บ่เสียงดีน้ำพอนี่แหม่โอ้
เสียงได้แม่
อ้าวดีคือบ่ไปนั่งมายืนจังวะนี่
เท้ารางวัล
โอ้ ห้องเพลงจังหูดใบบักขามเล่นถ้าเอารางวัลมาละ อยากได้หยังล่ะลูกหละ
ถ้วย
สมัสิอึดสันมังหันพ่อกินเขาว่าท่านในล่างไปล่างเอาไปถั่วกาไก่ถั่วยังมีมัดตรงแนวอยู่หันไปไปล่างเอา
หุยพิษธาตุ
ไหว
ได้มาแต่ใส่พิธาต
น้ำมีแม่
โอ้ยมาสั่งจื้อได้หมดทุกแนวเจ้
คือกันเลยบอก
เพี้ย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 จะบอกจะบอกเพี้ย คือก็คือครับโห
เฉพาะเขาว่าดูวัวให้ดูหางนอกดูนางให้ดูแม่
อืม
ถ้าจะดูให้แน่มาดูลูกหนิงหน่อง
เจ้าพี่ชาติจะบอกเจ้า มีลูกสาวผู้เดียวคิดว่าสิได้กินเฮียกินแห้งนั่งรถเก๋งนำคันห้องเพ่งดีวาสนานี่น้องสิได้เหยียบแต่ห้อยแล้วรถเก๋ง หมดโอกาสจับรถก็จะไม่จับรถตัดหญ้าไปซะตัว
เออ
ผู้เพ่งจากแนวไหนแนะนำลูกแนะนำหลานไปหานกปกปุ่น
เออ
โถนกกดปูด
ไหว เพิ่นตีกันบัดนี้